บ่คิดเลยว่าจะได้มาโรงหมอตอนดึกแบบนี้ ต๊อกขอเล่าย้อนมื้อวานนี้เนาะ เพราะว่าเจนนิเฟอร์หันไปหลิ้นอยู่บ้านพ่อปู่แล้วน่าจะแม่นกินขนมอีหยังสักอย่าง ต๊อกก็อยู่หันคือกัน แล้วเจนนิเฟอร์ก็ฮากออกมาเนาะ แต่ว่าตอนนั้นก็คิดแต่ว่าขนมมันน่าจะใหญ่เกินไป เพราะว่าเจนนิเฟอร์กินคำใหญ่หลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็หลิ้นปกติแล่นหลิ้นอีหยังปกติทุกอย่าง
หลัง
แล้วก็เจนนิเฟอร์ก็มานอน นอนแล้วผ่านไปประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ เจนนิเฟอร์ก็ตื่นขึ้นมาฮากอีกครั้งหนึ่งนั้นหันต๊อกยังไลฟ์สดอยู่เนาะตอนเวลาที่เจนนิเฟอร์นอน
มื้อ
และไอ้ตอนนี้ก็มาเอิ้นต๊อก ต๊อกก็ตกใจเลยเนาะ แล้วก็ถ้าแม่นไผได้เบิ่งไลฟ์สดต๊อกมื้อนั้นก็น่าจะฮู้อยู่เนาะ อ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อเลยเนาะ ก็คือเจนนิเฟอร์ฮากตอนที่ว่าเจนนิเฟอร์นอนแล้วแม่นบ่ แล้วบัดนี้ต๊อกก็เอาน้ำให้เจนนิเฟอร์กินเนาะ แต่ว่าเจนนิเฟอร์ผ่านไปประมาณสามสิบนาที เจนนิเฟอร์ก็ฮากน้ำออกมาคือเก่าฮอดโรงหมอก็คือแบบเข้าห้องฉุกเฉินเนาะ
มา
แต่ว่าหมอเด็กน้อยเฉพาะทางพัดบ่มี มีแต่หมอทั่วไป สำหรับค่าใช้จ่ายในการมาหาหมอคืนนี้ก็คือ สองแสนห้าสิบหกพันหกร้อย รูเปีย เงินกีบก็ สองแสนเก้าสิบห้าพัน กีบเนาะ เงินบาทก็ห้าร้อยเก้าสิบบาท มาหาหมอมื้อนี้ก็ได้แต่ยาห้ามฮากไปเนาะ แล้วก็หมอก็บอกว่าท้องเจนนี่ก็ดีอยู่บ่ได้เป็นหยัง แล้วก็ให้พวกเรากลับบ้านไปเบิ่งอาการอยู่บ้านอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหันเจนนิเฟอร์ก็บ่ได้เป็นไข้อิหยัง ขึ้นมาโลดเจนนิเฟอร์ก็หลับเลยเนาะ คงจะแบบเมื่อยแฮง เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งกลางคืนเนาะ พวกเราก็พากันมาฮอดบ้าน แล้วก็เจนนิเฟอร์ก็ยังนอนอยู่คือเก่า ปกติเวลานอนเจนนิเฟอร์จะมักปิดไฟบ่มักให้เปิดไฟ แต่มื้อนี้คือแบบว่าเจนนิเฟอร์เปิดไฟนอนแบบเมิดคืนเลย แล้วก็ตื่นมาฮากทุกๆสามสิบนาที แบบว่าพ่อแม่ก็เปลี่ยนผ้าปูบ่อนนอน เปลี่ยนเครื่องนุ่งให้ลูกจนแบบบ่ฮู้สิเปลี่ยนละ ก็ยังดีที่มีผ้าห่มตัวนี้มาช่วยเนาะ ก็ช่วยได้หลายเติบ เพราะว่าบ่ได้เปลี่ยนผ้าปูบ่อนนอนแล้ว อันนี้ก็คือตอนเช้ามื้อใหม่แล้วเนาะ ต๊อกจับตัวเจนนิเฟอร์คือแบบร้อนขึ้นมาอหย่างหั้นนะ ต๊อกก็มาวัดไข้เบิ่งก็ได้อยู่ที่ สามสิบแปดจุดสาม องศา ก็คือแบบไข้เลยเนาะ และมื้อนี้เจนนิเฟอร์ก็กินนมอีหยังบ่ได้เลย กินอีหยังก็ออกทางเก่าคือเก่าก็เลยจะเอายาให้เจนนิเฟอร์กินก่อนเนาะ
ต๊อก
เป็นยาลดไข้ ที่จริงมื้อเช้านี้ก็ได้โทรหาห้องหมอเมื่อวานที่ไปเนาะ ว่าจะขอเข้าพบหมอเด็กน้อยเฉพาะทางได้บ่ ตอนประมาณอ่าเจ็ดโมงอีหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าคิวพัดเต็มแล้ว ตอนนี้ก็ได้โทรหาหมอประจำตัวเจนนี่เนาะว่าอ่ามื้อนี้อยู่โรงหมอใดหั้นนะ
แล้ว
สามารถเข้าไปพบได้บ่ แล้วก็ได้คิวไปตอนแลงสี่โมงเนาะ คือแบบเจนนิเฟอร์กินหยังบ่ได้เลย แล้วก็ให้รอท่าจนฮอดสี่โมงแลง คือเป็นอีหยังที่ใจสิขาดขนาดเลยทุกคน และปกติเจนนิเฟอร์เป็นคนที่กินยาค่อนข้างจะง่ายเนาะ
คน
แต่ว่ามื้อนี้หันบ่อยากกินยาแบบเอ่อฮู้อยู่แหละเนาะว่าลูกหันบ่สบายอีหยังหั้นนะ แต่ยังดีอย่างหนึ่งที่ว่าเจนนิเฟอร์กินน้ำได้หลาย กินได้ตลอด แต่กินได้ส่ำใดก็คือออกมาทางเก่าคือเก่า
หลังจาก
จากที่กินยาดีไข้อิหยังแล้วเนาะ เจนนิเฟอร์ก็แบบซึมแบบอยากนอนอิหยังประมาณนี้ ต๊อกก็เลยเอาเจนนิเฟอร์ไปนอนเนาะ เจนนิเฟอร์ก็นอนได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแหละ เจนนิเฟอร์ก็ฮากออกมา ฮากออกมาแล้วเจนนิเฟอร์น่าจะหิวข้าวเนาะ ต๊อกก็เลยเอาข้าวอันข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าผสมกับเกลือน้อยนึงให้เจนนิเฟอร์กิน แต่เจนนิเฟอร์ก็กินได้แต่สองสามคำเจนนิเฟอร์ก็มาขอกินมะกล้วยเนาะ
แล้ว
มะกล้วยนี่เจนนิเฟอร์กินได้หลายเติบ กินได้ประมาณอ่าครึ่งหนึ่งนี่แหละมะกล้วยอีกอย่างหนึ่งเนาะ
และ
เจนนิเฟอร์ก็คือแบบบ่ได้ถ่ายแบบถ่ายมื้อละครั้งเท่านั้น แล้วก็อาการอื่นก็คือจะแม่นฮาก แล้วก็มีไข้ขึ้นน้อยนึงเนาะ ประมาณ สามสิบแปด แหละ อันนี้คือไอ้ตอนนี้กลับมาแล้วเนาะ เพราะว่าจะพาเจนนิเฟอร์ไปหาหมอตอนแลงมื้อนี้หั้นนะ แล้วก็มาวัดไข้ลูกเพิ่นก็วัดทั่วตู้เลยอีหยังนะ ขึ้นมารถเจนนิเฟอร์ก็แบบเบิ่งทรงคือแบบเหงาๆ คือแบบอยากนอนแหละแบบทรงเมื่อยหั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงยังเนาะ นัดหมอสี่โมงไปก่อนเวลา อันนี้ก็คือถุงยางเนาะ ต้องเกี่ยมไปนำเพราะว่าย้านเจนนิเฟอร์ฮาก แต่ว่ายังบ่ทันฮอดโรงหมอซ้ำเจนนิเฟอร์ก็หลับก่อนแล้ว แบบว่าน่าจะแบบนอนบ่พอตั้งแต่มื้อวานแล้วแหละ มาฮอดโรงหมอก็คือแบบรถหลายแฮงเนาะ ต้องแบบต่อคิวจังซี่เลย แล้วก็ทางในต๊อกคิดว่าน่าจะบ่มีบ่อนจอดรถ เข้ามาภายในโรงหมอก็คือกดเอาบัตรคิว แล้วก็ไปแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดอีหยังว่าเฮาจองคิวมาแล้วบ่อีหยังประมาณนี้เนาะ คันว่าบ่จองคิวก็คือบ่ได้พบหมออีกได้นี่ เจนนิเฟอร์ก็อยากขึ้นขั้นไดเองแบบบ่ให้อุ้มเลย
นี่
ต๊อกก็ตามใจอยู่เนาะ ให้ลูกแบบร่าเริงหน่อยนึงเหียบ่แบบซึมหลาย ฮอดเดี๋ยวนี้ก็คือแบบรอท่าพบหมอเนาะ เพราะว่ามาก่อนเวลาค่อนข้างไวหน่อยนึง หมอก็จะมาตอนสี่โมงตรงเลยเนาะ ปกติหมออยู่นี่ค่อนข้างจะตรงเวลาเนาะ และเจนนิเฟอร์ก็ได้คิวทำอิฐในการเข้าพบหมอเนาะ โชคดีอย่างหนึ่งเจนนิเฟอร์บ่ไห้เลย บ่ฮ้องบ่คัดเนาะ ยอมนอนอยู่บ่อนดีๆให้หมอกวดอีกกวดอีหยังแล้วหมอก็จัดยาให้เนาะ
เข้า
วันนี้ก็มารอท่าเอายา อยู่โรงหมออยู่ประเทศอินโดนีเซียนี่คันบ่แท้บ่ว่านี่ก็คือบ่ได้นอนโรงหมอเลยทุกคน แบบต้องกลับไปบ้านอยู่ดี สำหรับอาการเจนนิเฟอร์เนาะ หมอว่าเจนนิเฟอร์มีอาการเกี่ยมจะเป็นอ่าท้องขี้ฮากประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบว่า แล้วหมอก็จัดยาแล้วก็พร้อมนมแบบชนิดที่แบบอ่าโผดเด็กน้อยที่ถอกท้องกินหั้นนะ ค่าใช้จ่ายมื้อนี้ก็หมดไป เจ็ดแสนเจ็ดสิบสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รูเปีย เงินกีบประมาณ แปดแสนแปดสิบแปดพัน กีบเนาะ และเงินบาทแม่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และอันนี้ก็คือถุงยาที่เจนนิเฟอร์ได้เนาะ ก็จะเป็นยาลดไข้แล้วก็ยาอ่ายาฆ่าเชื้อยาอีหยังนี่แหละต่างๆเนาะ หลายอย่างเลย แล้วก็ส่วนนมแม่นพวกเรายังบ่ทันซื้อเนาะ เพราะว่าหมอบอกว่าคันว่าเจนนิเฟอร์บ่ถ่ายอันหลายผิดปกติก็บ่จำเป็นต้องเปลี่ยนนมก็ได้ให้สังเกตอาการเจนนิเฟอร์ก่อนเนาะ
แบบว่า
คันว่าถ่ายดูๆอีหยังแบบมีอาการที่จะเจ็บท้องถอกท้องหันก็ต้องได้เปลี่ยนนมไปอุ้มมาเจนนิเฟอร์ก็หลับเองเลยเนาะ
อุ้ม
ก็คือแบบเมื่อยหั้นแหละทุกคน แล้วก็ตอนนี้ต๊อกกับไอ้ตอนนี้ก็จะพาเจนนิเฟอร์กลับไปบ้านไปพักผ่อนอยู่บ้านก่อน ถ้าอาการเจนนิเฟอร์เป็นแบบใดต๊อกจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเด้อทุกคน